เอาแนะนำฉันสินี่ฉันเป็นใครแนะนำสิ
หน้าคุ้นๆ บิวกิ้นครับผม
สวัสดีครับ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าผมเนี่ย มางานนี้เนี่ยนะ เตรียมตัวซ้อมแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอย่างดีร้องเพลงอย่างเต็มความสามารถนะ ที่ของผมนะเดินมาถือเค้ก แล้วก็จบละมีแค่นี้
พูดตามสคริปต์นี่
ก็ใช่สิ
ไม่เอาแล้วเบื่อสคริปต์มากทิ้งดีกว่า
โอเค เดี๋ยวให้ปิดจอเลย
แล้วเนี่ยแบบมาเต็มที่นู่นนี่นั่นแล้วทำไมต้องร้องไห้อะ
ฮะ มันคือการแสดงทุกคน ขอโทษนะฮะคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ใครรู้ไหม
ใช่
เธอรู้ไหมว่านี่คือใคร
ใช่
ผมเป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม2 ปีซ้อนนะฮะ จากรางวัลนาฏราชนะครับเพราะฉะนั้นการร้องไห้ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรแบบยากเย็นสำหรับผมเลย ไม่เชื่อถามพี่บอสนี่พี่บอสนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
ได้เดี๋ยวทำให้ร้องไห้
เลยมานั่งแบบเถียงเถิงกันตลอดเลยวันนี้ช่วยพูดดีๆกับฉันหน่อยได้ไหมฉันมาออกแบบนี้ให้เนี่ย พูดดีๆกับฉันหน่อยได้ไหม อย่างเช่นแบบ คุณบิวกิ้นครับอะไรอย่างเงี้ยแบบ คุณบิวกิ้นครับไหนพูดสิ
คุณบิวกิ้นครับ
ไม่ต้องย่อนิดนึงคุณบิวกิ้นครับอย่างงี้
คุณบิวกิ้นครับ
ขอบพระคุณคุณบิวกิ้นมากๆเลยนะครับ
เห็นมารอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราพูดสิ
ขอบคุณบิวกิ้นมากครับ
ที่ให้ความกรุณามาแฟนมีตในครั้งนี้ เร็วๆจะได้ครบประโยคแล้ว
ก็ ขอบคุณ
กรุณากรุณา
ที่น่ารัก
อันนี้พูดยาวๆอีกทีนึงสิตั้งแต่คุณบิวกิ้นครับมาถึงตรงนี้
โอ้ยเขากำลังจะซึ้ง
อ๋อ ก็ ถึงเราจะแบบตีกันอย่างนี้แต่ว่าเราก็มีอะไรที่คล้ายกันเนาะถึงแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันไม่เหมือนกันเนี่ยคนดูเมื่อวานก็จะบอกกลับเข้ามาสคริปต์อีกแล้วนะสิใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าความเหมือนในวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานไง
ยังไงนะ
เพราะว่ามีคนบอกว่าเราอะหน้าเหมือนกัน เหมือนกันไหมอันไหนดูซิ เหมือนไหม
ไม่เหมือนอ่ะ
เนี่ยทุกคนลองดูนะ โครงหน้านะ ดูตาก่อนดูตา
ทำตาแข็งทำตาแข็ง ปวดหัวปวดหัว
โอ้ย
ปวดท้อง
โอ้ย
กระโดดลงเวที ยะ
ไม่จะไม่เล่นก็ไม่ได้ทีนี้ออกตัวเป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปแล้ว จมูกเดี๋ยวดูจมูกสิดูจมูก
จมูกไม่เหมือน คิดว่าถ้าสมมติเราคล้ายกันใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อน
เหมือนหรือไม่เหมือน เหมือนไหมทุกคน เหมือนไหม หมายถึงผมกับพี่หมากเมื่อกี้
ไม่เหมือน พี่หมากเขาน่ารัก cutie pretty
What about me?
ก็ น่ารักทุกวัน
ก็ วันนี้นะทุกคนรอบวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็น รอบสุดท้ายของ Lit & Glitter นะผมก็ ดีใจมากที่ได้มายืนวันนี้แล้วก็ได้ เห็นทุกคนที่รักพีพีมากขนาดนี้นะครับก็ ดนตรีก็บิ้วจังเลยเนี่ยฮะแมสซับเห็ดเนี่ย ก็จะบอกว่าดีใจจริงๆเพราะว่าเนี่ยผมรู้สึกว่า ทุกคนถ้ามีใครมีโอกาสได้มายืนตรงนี้ข้างบนมันสวยมากหมายถึงว่า เราได้เห็นทุกคนให้กำลังใจพีพีนะแล้วก็ ดีใจที่มีพีพีมีวันนี้แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับตลอดที่ผ่านมาพีพีผมเห็นความตั้งใจของพีพีมาตลอดเห็นความเต็มที่ของพีพีมาตลอดนะแล้วก็ วันนี้ เขาได้มีแฟนมีตเดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นเขาเต็มที่กับโชว์มากขนาดนี้นะครับ ก็ ภูมิใจในตัวพีพีมากๆแล้วก็พีพีเก่งมากครับขอเสียงให้ความเก่งของพีพีหน่อยได้ไหมครับ ก็วันนี้เป็นแฟนมีตของพีพีนะ โอ้ยต้องเรา ผมจะไม่ขอกวนเวลานานนะ เดี๋ยวผมจะ เลี้ยงเวทีให้พีพีอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปเนี่ย เอา ก็ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ผมจะ ขอ หยิบเพลงเพลงหนึ่งนะ ซึ่งเป็นเพลงที่ เรามีโอกาสร้องด้วยกันครั้งแรกเนาะที่สถานที่แห่งนี้นะครับ Royal Paragon Hall เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนาะ ก็ ดีใจที่ได้กลับมาแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็ ยืนอยู่บนเวทีนี้ในที่นี้อีกครั้งครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ Hidden Track ครับ